สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง แนวทางปฏิบัติในการอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับ ของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ ผมจะแยกเป็น 7 กรณีนะครับ 1. เงินเดือนเงินค่าจ้างนะครับหรือรายได้ ลักษณะเดียวกันของพนักงานของลูกจ้างคนงานเนี่ยนะครับอายัดให้ตามที่ขอครับแต่ต้องเหลือ ไว้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทนะครับกรณีที่2เงินเบี้ยขยันค่าล่วงเวลาเนี่ยครับ อายัดให้ตามที่ขอแต่ไม่เกิน30%ของจำนวน ที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับกรณีที่3เงินโบนัสอายัดให้ตามที่ขอนะครับแต่ต้องไม่เกิน50%ของ จำนวนที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับกรณีที่4เงินค่าชดเชยนะครับรายได้อย่างอื่นในลักษณะเดียวกันเช่นเงินตอบแทนกรณีออกจากงานเนี่ยนะครับ อายัดให้ตามที่ขอนะครับแต่ทั้งนี้ต้องเหลือให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่น้อยกว่า 300,000 บาทนะครับ กรณีที่5เงินคราวเดียวเช่นสิทธิเรียกร้องตามสัญญา เงินฝากในบัญชีของหน่วยงานที่ให้บริการรับฝากเงินนะครับ อายัดให้ตามที่ขอแต่ต้องไม่เกินจำนวนตามหมายบังคับคดีหรือตามคำพิพากษานะครับ กรณีที่6เงินปันผล เงินเฉลี่ยคืนอายัดให้ตามที่ขอนะครับกรณีที่7เงินค่าหุ้นเงินลงหุ้นของสหกรณ์อายัดให้ตามที่ขอ โดยระบุให้บุคคลภายนอกผู้รับคำสั่งอายัดนะครับหรือสหกรณ์ผู้รับคำสั่งอายัดนะครับส่งเงินเมื่อ ลูกหนี้ตามคำพิพากษาสิ้นสภาพสมาชิกภาพนะครับนี่คือ7กรณีเมื่อ เราไปดำเนินการนะครับคือเจ้าหนี้นะครับไปดำเนินการขออายัดนะครับนี่ก็เป็นแนวทางโดยสรุปว่าเจ้าพนักงานจะดำเนินการให้ ในกรณีตามที่ผมอธิบายเนี่ยนะครับโดยประมาณอย่างนี้นะครับผมขอบคุณครับ